สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดพกนะครับ ขนาดกลางมาทางเล็กนะครับแต่ไม่ได้เล็กมากนะครับชุดนี้ฟันไม้ได้สบายเลยนะครับทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นเป็นมีดนอกมีดนำเข้าครับขึ้นรูปมาจากเหล็กต้านสนิมนะครับเป็นเหล็ก 4Cr13 นะครับ 4Cr13 นะครับตัวนี้เราชุบเตาอุณหภูมินะครับความแข็งอยู่ที่60 Rockwell ครับฟันไม้ได้สบายแล้วก็ที่สำคัญครับไม่ต้องกลัวว่าใบมีดจะหักจะบิ่นนะครับเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันเหนียวนะครับ ต้านสนิมด้วยนะครับ ความยาวของใบมีดครับบอกราคากันก่อนนะครับ ราคาพร้อมซองไคเด็กครับราคาอยู่ที่700 บาทนะครับนี่ครับได้มีดสำเร็จรูปไปเลยครับเป๊ะๆเลยนะครับ ผ่านการทดสอบฟันไม้มาเรียบร้อยครับ คมแข็งเอาอยู่ครับความยาวของใบมีดครับ อยู่ที่ 5.8 นิ้วครับ 5.8 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 1.4 นิ้วสันนี่ค่อนข้างหนาเลยนะครับ สันอยู่ที่ 4 มิลครับผม ด้ามจับสีดำเป็นด้ามจับ G10 ครับท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกเป็นเหล็กโผล่ไว้ตรงนี้นะครับเอาไว้ทุบของแข็งนะครับอย่างเช่นทุบกระจกรถนะครับเพื่อให้แตกครับเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเนี่ย ทุบของแข็งได้สบายครับหรือจะใส่รูร้อยเชือกห้อยไว้ก็ได้ครับนี่ครับ นะครับด้ามจับ G10 ขันน็อตหกเหลี่ยมไว้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยชอบด้ามตัวนี้ขันน็อตออกแล้วเปลี่ยนเป็นด้ามไม้ได้เลยนะครับแต่ว่าแนะนำว่าของมันดีกว่าครับเพราะว่ามันไม่ยืดไม่หดนะครับ ไม่ยืดไม่หดนี่ ผิวที่สีดำๆที่เห็นเนี่ยเป็นการทำสี powder coat ไว้นะครับเคลือบชั้นสนิมไว้นะครับเพื่อป้องกันการเป็นสนิมอีกชั้นหนึ่งนะฮะจากที่เป็นเหล็กต้านสนิมอยู่แล้วเราเคลือบเพื่อให้ต้านสนิมสูงกว่าเดิมนะครับ นี่ซองก็เป็นซองไคเด็กลาย Kevlar ครับนี่ครับ เห็นไหมครับลาย Kevlar สวยงามมากครับ เวลาถอดออกนะครับใช้หัวแม่มือดันตรงนี้ครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ700 บาทครับถูกโคตรถูกเลยครับนี่เฉพาะซองก็ 400-500 แล้วครับเนี่ย500 500นี่ขั้นต่ำนะซอง เนี่ยลายสวยๆหนีบบล็อกอย่างเงี้ย ขึ้นรูปอย่างเงี้ยมาสวยๆเลยเนี่ยเป๊ะเลยครับ นี่เวลาใส่เนี่ยสังเกตเห็นตรงนี้ครับเราทำตัวล็อกตรงนี้ไว้เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะดังแก๊บนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขย่าไม่มีหลุดเลยนะ นี่สวยงามมากครับ มาในสไตล์มีดแคมป์ ด้ามจับไม่เล็กนะเหลือนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเหลือ เนี่ยถ้าจับมาด้านท้ายด้านหน้าเหลือ แต่เราจะจับอย่างนี้ครับแล้วก็ใช้หัวมือดันตรงนี้นี่ครับเราใช้งาน สวยงามจริงๆครับ ใครที่สนใจมีดแคมป์นะครับ มีดพก มีดเดินป่า มีดแคมปิ้ง เหล็กต้านสนิมนะครับ ใช้งานครัวฟันไม้ได้สบายเลยนะครับ เล่มเดียวเอาอยู่เหมือนกันครับ ราคา 700 บาทพร้อมส่งครับ เก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ